โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับอยู่กับรายการ SILLY Talk อี พี ที่เก้ากันนะครับอยู่กับหัวข้อภาษาจีนยุค สี่จุดศูนย์ ครับวันนี้แขกรับเชิญอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีรอบนี้มันมาแค่เสียง
สวัสดีครับผมชื่อชิตานะครับผมก็เราเจอกันหลาย
อ่า
อี พี แล้วนะทุกคนอาจจะจำได้กำลังสร้างเพจอยู่ชื่อว่าเสี่ยวหยู่จะหมั่นลงคลิปและเป็นเพจที่เกี่ยวกับแปลเอ่ยคลิปวิดีโอจีนหรือว่าเดี๋ยวคิดว่าเราเนี่ยจะมีเรื่องของสอนเกี่ยวกับไวยากรณ์จีนแล้วก็การสนทนาการจีนเบื้องต้นเข้าไปด้วยครับผม
ชิตาเรียนภาษาจีนครั้งแรกตอนไหน
จำได้ว่าเรียนตั้งแต่ประถมพอตอนประถมคือเราเรียนแบบไม่ได้มีจุดหมายว่าเรียนเรียนไปทำไมเรียนไปเพื่ออะไรเป็นวิชาเรียนแบบเป็นวิชาเรียนเสริมไม่ไม่ได้หนักอะไรแต่ถามว่าเริ่มเริ่มมาเรียนจริงจังก็คือตอนอ่าที่ขึ้นปีหนึ่งมามัธยมมีไหมอ่ามต้นมต้นไม่ได้แตะภาษาจีนเลยสมมุติว่าหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันก็ได้เรียนแค่ชั่วโมงเดียวเองแล้วมาเรียนไปไม่ต่อเนื่องไงภาษามันก็ไม่ได้แล้ว เรียนแค่อ่าการอ่านเบื้องต้นเรียนแค่พินอินอ่าการใช้ภาษาเบื้องต้นเป็นเป็นแค่เป็นแค่การการเรียนเสริมเฉยๆ
คือของผมก็ปห้าคือปห้าปหกมันเป็นวิชาที่แบบเพิ่งเข้ามาแบบยังใหม่ๆอยู่อ่ะมันก็อาจจะยังไม่ได้จริงจังเลยมากพอแบบขึ้นมหนึ่งย้ายโรงเรียนใช่ไหมด้วยความที่มันเป็นโรงเรียนเด็กประจำมันก็จะมีเด็กหลายจังหวัดหลายที่มาอยู่โรงเรียนนี้มันก็จะมีเด็กบางพื้นที่ที่เขาเข้ามาแล้วเขาไม่ได้เรียนภาษาจีนอะจู่ๆมามหนึ่งเจอตู้มไปแบบคือถ้าสมมติเจอวิชาอังกฤษมันยังแบบโอเค
อืม
กูกูเรียนได้เว้ยไม่มีปัญหาแต่พอมาแบบภาษาจีนอย่างเงี้ยเป็นวิชาแบบที่มันอยู่ในหลักสูตรเนี่ยอ้าวกูต้องจัดการยังไงกับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนสอนด้วยว่าให้เด็กมันมีอารมณ์ร่วมไปกับวิชานี้ซึ่งยากมาก
อืม อืมอืม
มันควรจะเป็นวิชาที่แบบเออเรียนแล้วมันสนุก enjoy ไม่ใช่มาแบบเครียด
ต้องบอกกับทุกภาษาแล้วต้องลองเราต้องเรียนเป็น <coughs> เรียนด้วยใจแล้วก็มีความ enjoy ว่าภาษาก็เหมือนศิลปะอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปการทำอาหารการเล่นดนตรีการร้องเพลงภาษาก็อยู่ในสายศิลป์เหมือนกันมันก็ต้องใช้ความเรียกว่า enjoy เข้ามาด้วยเออผมว่ามันก็ถูกแหละที่ว่ามันต้องมีใจมีใจที่จะเรียนด้วยไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีภาษาจีนหรือทุกภาษาภาษาในโลกเราก็ต้องแบบ เออใช้ใจเรียนกับมันต้องต้องชอบมันก่อนภาษาจีนอาจจะไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่าปลายทางเนี่ยจะไปจบที่ตรงไหนแล้วว่าหรือว่าทำงานในสายงานไหนอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ว่าเรียนสายศิลป์จบไปไม่มีงานทำแต่แต่ต้องบอกว่านะครับผมภาษาเนี่ยสามารถเลือกทำงานได้หลายงานมากๆไปพูดในตอนหลังดีกว่า
มันจะมีคนบางกลุ่มที่เขาเขาแบบค่อนข้างปิดกั้นเรื่องภาษาอย่างเงี้ยเพราะเรื่องภาษาจีนด้วยนะแบบโอ้ยอย่าไปเรียนมันเลย เรียนอังกฤษดีกว่าไปรุ่งกว่ามีแนวคิดยังไงกับคนประเภทนี้บ้าง
ต้องบอกต้องบอกตรงๆนะครับว่าเรื่องภาษาเนี่ยอย่างอ่ะยกตัวอย่างน้องน้องชายผมดีกว่าชอบภาษาญี่ปุ่นเขาก็เลือกตามความสนใจแล้วก็ตามความความถนัดของเขาที่แบบอยากต่อยอดภาษาญี่ปุ่นสมัยเนี้ยคนส่วนใหญ่ควรที่จะได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วในสมัยนี้นะครับผมภาไอภาษาที่สามเนี่ยควรเป็นสิ่งที่ไอคนคนนั้นชอบเราไม่สามารถบังคับได้ได้หรอกว่าจะเรียนภาษาสเปนเรียนภาษารัสเซียเรียนภาษาญี่ปุ่นหรือเรียนภาษาจีนอันนี้ผมผมก็ไม่ว่านะครับเพราะมันมันเป็นความชอบของแต่ละคน เรียกว่ามีความชอบแล้วก็ inspiration ไม่เหมือนกัน มันอยู่มันอยู่ที่ตัวคนที่จะเรียนภาษานั้นๆมากกว่า ยุคก่อนเลยที่เริ่มมีอ่าเซียนเซียนเชิงเข้ามาแต่ก่อนแต่ก่อนนะครับผมอ่าในอดีตเนี่ยเขาไม่ไม่เรียกเหล่าชื่อว่าเหล่าชื่อนะแต่ก่อนเขาเรียกว่าเซียนเชิงหรือหนิวชื่อเรียกว่าคำเซียนเชิงก็คือไอ้สุภาพสุภาพหน่อยก็คือนายที่เรียกใช้กับผู้ชายเนี่ยก็คือการเรียนภาษาจีนในสมัยก่อนเนี่ยมันหาคนสอนได้ยากอ่ะตรงช่วงช่วงนั้นอาจจะไม่ได้รับความนิยมมากเท่าสมัยนี้ แล้วก็พอยุคเริ่มต้นของการเรียนภาษาจีนอ่าก็คือค่อยค่อยๆได้รับความนิยมมากขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นด้านของการค้าแล้วก็การขนส่งเพราะว่า อ่าคนจีน เขาชอบค้าขายใช่ไหมครับ ก็พอมาอยู่ที่นี่ก็อาจจะมีครอบครัวหรือว่าอะไรอยู่ที่จีนที่เขาไม่ได้มาด้วยก็จะก็อาจจะแบบ กลายใช้ภาษาจีนในการค้าขายคนไทยก็เริ่มเห็นเริ่มที่จะเรียนภาษาภาษาจีนเยอะขึ้น ต้องต้องเรียกว่าเป็นยุคทองของภาษาจีน อันนี้เป็นความคิดของผมนะครับว่าจีนเนี่ยอ่ามีคนมีคนอยู่ทุกประเทศในทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นทวีปยุโรปหรือว่าทวีปเอเชีย หรือจะเป็นใต้ ประเทศใต้สุดหรือประเทศอ่าล่างสุดก็มีคนจีนอย่างน้อยหนึ่งคนในประเทศนั้น ซึ่งจะเห็นว่าในอเมริกาก็มีไชน่าทาวน์ซึ่งก็มีคนจีน ในไทยก็มีเยาวราชก็คือไชน่าทาวน์ของคนจีนเหมือนกัน ตอนนี้คือ คนจีนพยายาม support มากก็คือการอ่าเผยแพร่ภาษาจีนของเขา ก็จะเห็นเห็นผ่านอ่าขงจื้อมหาลัยมอบูก็มีก็คือขงจื้อมอบูรพาขงจื้อก็มีหน้าที่เผยแพร่อ่าภาษาภาษาจีนให้กับคนที่เป็นที่ไม่ใช่ภาษาภาษาแม่ที่ประเทศจีนเนี่ยก็ให้ก็ให้ทุนการศึกษานักเรียนจากต่างชาติเยอะมากปีปีหนึ่งก็มีทุนของมหาลัยเองหรือไม่ก็ทุนของรัฐบาลเองก็มีทุนให้นักเรียนจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาหรือว่าจากทวีปยุโรปประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ได้รับเข้าไปเรียนเยอะมากจากสถิติที่ผ่านมาแต่ว่าสถานการณ์โควิดก็เกิดปัญหาอยู่เยอะเหมือนกัน ถ้าเรารู้ภาษาจีนอ่ะเออสมมุติว่าเราจะทำธุรกิจในอนาคตว่ามันง่ายมันง่ายมากกว่าเพราะนี่เรียนภาษาจีนปีนี้ก็เข้าปีที่ห้าแล้วคือเรียนภาษาจีนเนี่ยเราจะได้ทั้งแนวคิดทั้งมุมมองแล้วก็ทั้งวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีของเขาเข้ามาด้วยคนที่ได้ภาษาจีนอาจจะมีลู่ลู่ทางเพิ่มขึ้นในการในการประกอบอาชีพแล้วก็ทำธุรกิจ ก็สามารถเป็นล่ามหรือไม่ก็เป็นอ่าเป็นไกด์ได้ว่าคนจีนจาก จี ดี พี ที่ผ่านมาเนี่ยคนจีนเข้ามาในไทยเยอะมากแล้วก็เป็นจุดหมายที่แบบคนไทยไอ้คนจีน อยากเข้ามาเที่ยวเที่ยวมาก เพราะว่ามามาดูวัดจะมาซื้อของ souvenir อะไรเล็กๆน้อยๆประเทศไทยเนี่ยเป็นแบบจุดหมายแรกที่คนจีนอยากมา คนไทยเนี่ยค่อนข้างแบบสามารถคุยคุยเล่นได้ง่าย เป็น Thailand Land of Smile อะคุณจะเป็นชาติไหนเขาก็พร้อมที่จะยิ้มรับเปิดรับให้คุณโดยไม่โดยที่ไม่ตัดสินว่าคุณเป็นอะไร คุณจะเป็นชาติไหน แล้วก็มีที่เที่ยวสวย ภาษาทุกภาษาก็พอเปิดภาษาได้ภาษาหนึ่งแล้วอะลู่ทางในการทำธุรกิจหรือว่าลู่ทางในการที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นได้มันจะมันจะเยอะกว่า เยอะกว่าที่คุณได้เพียง อันนี้ไม่ได้บังคับให้ทุกคนแบบไปเพิ่มเรียนภาษาที่สามหรือผมบอกในมุมมองของผมว่าเพิ่มมันก็จะเห็นลู่ทางในการประกอบอาชีพเยอะขึ้น และต้องบอกนะครับว่าคนทุกคนส่วนใหญ่คิดว่าเรียนยากเพราะว่ามันเป็นตัวขีดก็ขีดนู้นเดี๋ยวก็ขีดตรงเดี๋ยวก็ขีดแนวนอนมันยากในช่วงแรกก็คือว่าพวกผมเพิ่งเรียนภาษาจีนใหม่ๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมจำจำไม่ค่อยได้จำตัวจีนตัวนี้ไม่ค่อยได้แต่เชื่อเถอะครับว่าก้าวแรกมันค่อนข้างที่จะยากเสมอ การเรียนภาษาภาษาเนี่ยก็คิดซะว่าเหมือนเราอยู่ในห้องสมุดห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องสมุดที่ใหญ่มากมีหนังสืออยู่ เจ็ดพัน ล้านเล่มตอนนี้เราได้ภาษาไทยแล้วภาษาไทยก็ได้อ่านได้หกสิบล้านถึงเจ็ดสิบล้านเล่มแล้วแต่ถ้าถ้าเราได้ภาษาจีนเราก็จะได้อ่านหนังสือได้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ล้านเล่มเพราะว่าผมเปลี่ยนหนังสือเหมือนเหมือนประชากรโลกครับผมคุณก็จะสามารถอ่านหนังสือได้เยอะขึ้นจะบอกน้องๆที่กำลังตั้งใจเรียนภาษาจีนทุกคนนะครับภาษาจีนเนี่ยมันสามารถต่อยอดอะไรได้หลายอย่างอย่างแรกที่เห็นเลยก็คือการขายของจากประเทศจีนอ่าจะมีเว็บเถาเป่าซึ่งเขาเขาสั่งของกันจากจีนแล้วก็เป็นคนที่ตัวแทนขายจากไทยแล้วก็อ่าอาจจะต่อจากคนจากจีนอ่าแล้วก็ให้แล้วก็กินกำไรจากของที่เราของที่อ่าผู้บริโภคสั่งก็ได้อาชีพที่สองก็คืออาชีพอาชีพล่ามค่อนข้างที่จะรายได้ดีครับผมแต่ว่าคุณก็ต้องมีทักษะที่ดีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนด้วยภาษาอังกฤษห้ามทิ้งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นล่ามไอของภาษาใดก็แล้วแต่ก็คือภาษาอังกฤษก็สำคัญแล้วก็ภาษาจีนภาษาที่เราแปลสำคัญภาษาไทยที่เราแปลกลับให้คนไทยฟังก็สำคัญก็คือต้องสำคัญสามภาษานี้อันนึงก็คือคนจีนมาเที่ยวที่ไทยเยอะอาชีพที่ขาดไม่ได้คือไกด์ไกด์นำเที่ยวพูดภาษาไทยถ้าถ้าพูดภาษาจีนได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไกด์ไกด์ทัวร์จีนก็จะรับตอนนี้ที่กำลังมาแรงเลยก็มีทั้งสื่อโซเชียลอ่าไม่ว่าจะเป็น TikTok ไอ จี Facebook หรือว่าอ่า Twitter นี้ ก็สามารถอ่าโปรโมตตัวเองว่าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการสอนภาษาจีนก็ได้เพราะว่าอันนี้ก็มีก็เห็นหลายก็เห็นครูเหล่าชื่อหลายคนก็อ่าโปรโมตตัวเองว่าเดี๋ยวมีคลาสสอน เอช เค คลาสสอน อ่า การสอบภาษาจีนที่แบบ นี้นี่เป็นต้องบอกว่าลืมลืมแล้วว่าเพราะไม่ได้เป็นเด็กมัธยมมานานแล้วก็ไม่รู้ว่ามันแปดเออเขาเรียกว่าแกดภาษาจีนแพดแพดจีนเออแพดจีน นี่ก็ถือว่าทำรายได้ค่อนข้างดีเพราะว่าสมัยนี้คนเขาเด็กๆค่อนข้างที่จะสนใจภาษาจีนมากขึ้นก็เป็นครูสอนภาษาจีนก็ได้อีกอาชีพหนึ่ง ภาษาขอแค่มีความชอบไม่ต้องบังฟิกว่าเป็นภาษาจีนภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นขอให้น้องๆอ่าคิดว่าเอาภาษาที่น้องๆชอบแล้วก็คิดว่าถ้าหนูเรียนภาษาเนี้ยหนูจะมีความสุขไม่ต้องเครียดกับภาษาตอนแรกมันเครียดหมดแหละแต่พอเราได้เราใช้ได้มันก็จะสร้างความภูมิใจให้เราแล้วก็เราก็จะสนุกกับภาษาไปเรื่อยตอนแรกมันก็เครียดหมดแหละพี่ก็ผ่านมาแล้วจะขอให้เด็กเอกจีนหรือว่าเด็กที่มีความคิดที่อยากจะเรียนจีนสู้ๆในช่วงแรกพอเราพอเราฟังออกเราพอพูดได้พอพูดได้ปุ๊บพอพูดกับคนจีนไปเรื่อยมันจะเริ่มมีความมั่นใจพอมีความมั่นใจแล้วก็จะจะจะอยากพูดขึ้นไปเรื่อยสมัยเนี้ยมันมีแอปเยอะแยะมากสามารถทำให้เราติดต่อกับคนต่างชาติได้ซึ่งไม่เหมือนในสมัยก่อนที่เราต้องกว่าจะที่กว่าจะติดต่อกันทีนึงต้องขอเบอร์ขออ่า เอ็ม เอส เอ็น ขอนู่นนี่นั่นหรือไม่ก็โทรต่างประเทศก็เสียตังค์เยอะสมัยนี้ไม่ต้องสมัยนี้ก็มีแอป Hello Talk ไปพิมพ์ในอ่า Play Store ก็ได้ App Store ก็ได้เขาจะรวมคนที่อ่าเป็นเจ้าของภาษาเป็นอยากฝึกภาษานั้นๆมาคุยกันเจ้าของภาษาก็จะสอนภาษาที่เราต้องการคือการคือการ match กันแหละคืออย่างเราเป็นคนไทยเราอยากเรียนภาษาจีนแล้วก็ไป match กับคนที่เป็นคนจีนที่อยากเรียนภาษาไทยก็จะ match กันชื่อแอป Hello Talk ลองลองไปโหลดกันได้แอปนี้ก็ทำให้ได้เพื่อนคนจีนหลายคนเหมือนกัน
โอเคครับ ถ้าใครชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญ อี พี นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามมันด้วยนะ
เสี่ยวหยู่ห้าวจีนนะครับผม
โอเคครับ วันนี้ผมกับชิตะก็ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
再见哦加油加油。